หมูเด้ง เฮ้ย เฮ้ย
เว้นเว้น
มันมาเป็น ไอสัตว์
หมูเด้ง
มันมาเป็นฝูงนี่หว่า
ล้างรถไปด้วยไง
อุ้ย ไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวก็หลุดหมด น้ำแรงในตรงกลาง
ผมตัวเลย แม่เผาพังเลยว่า
ทางดีข้างล่างมีแต่อะไรไม่รู้ ทอดไว้เตียนแล้ววันนั้น
อะไรวะนะ
ปลา
ปะ โอ้โห เข้าเผาหมด อือหือ
อะไรก็
วางไม่ต้องงมหรอกเอาขึ้นมาเลยโก
เดตรงนั้นอีกตัวกลางถนนอ่ะ
ลง
เอ้ยเหี้ยสี่ห้าตัวเลยนะ
มามา
ทอดตรงนู้นนี่โคมก็ได้
ไม่ด่าอันนี้ผมเป็นไง ไอ้เหี้ยเอากูไปลงไอ้นั่นอีกไอ้นาย
นายเดกลางถนนน่ะ นะ เดิน ดูดิ
มันอยู่ไหน
ดูปลานี่ดูปลา
เฮ้ยสองโลฝ่าเลยเนี่ย มันมาเป็นฝูงว่ะ ทำงานกันเนี่ย
เข้าดึก
ดูลูกบ้าเนี่ย
พ่อ
โดน
พ่อพันธุ์หมูเด้ง
ประกาศบัวเนี่ย
มึงพูดดิ พูดดิ
ลูกบ้าเนี่ย
พูดดัง พูดดังเลย
พ่อพันธุ์หมูเด้งตัวจริงอยู่นี่
เช่าตัวมาจากเขาใหญ่นะ
เจ้าตัวจากเขาใหญ่ชลบุรีนะครับ นี่คือพ่อพันธุ์หมูเด้ง มาแวะชมได้ที่
บานเลยวะ
บัลเล่บางปะหัน
อ่ารู้เรื่อง
จะเปลี่ยนมาว่าเพื่อน
เฮ้ยโอ้โห ถีบไปนู่นเลย
จีบขี้
เปิดบนเลยเนี่ย
อืมไอเบียร์อยู่เฉยๆบอเบียร์อยู่เฉย
ไม่ได้แล้วลูก
ต้มเค็มหรือวะโก้
ดูดิ
เฮ้ย
เดี๋ยวหลังน่ะ
ตะเพียนทั้งนั้นเลยว่ะ
เปลี่ยนเลย
ต้องมาทอดปลาตะเพียน เออย่ายปลาอะไร นะ
เดี๋ยว
รถรถ
เฮ้ย
น่ารักไหมไม่รู้นะ
เยี่ยมเล่นหมดฝูงเลยเนี่ย
หาพ่อเนี่ย
นี่ไงลูกหมูเด้งไอ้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 ดอนลูกหมูเด้ง ซื้อเค้ก
เฮ้ย แล้วต่ออีกเมื่อไหร่ รู้ยัง
ดูลูกบ้าดิ